ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็น ภูฉลุนะครับ ภูฉลุ อันนี้ก็ ฝนตกน้ำ ได้น้ำเยอะรู้สึกว่านะครับ แตกรากเดินเยอะเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชม ผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ถ้าด่างมานี่ถือว่าโอเลยนะครับต้นขนาดนี้ ฟูลารี่ธรรมชาติเลยเลย มีอยู่หลายต้นเลยนะครับผม ส่วนนี้ภูปีกนกนะครับท่านผู้ชมเธอภูปีกนก พวกนี้มันเป็นพวกปูนภูมันชอบน้ำอยู่แล้วมันไม่มีปัญหาอะไร เรามาดูไม้ใหญ่กันบ้างนะครับ มอนสเตอร่านะครับผมในโรงเรียนของบางนะครับที่วางเอาไว้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนน้ำก็ มีปัญหานิดหน่อยพวกใบเนี่ย รับน้ำเยอะไปก็มีปัญหาพวกใบเหลืองบ้าง ครับต้องทำใจ ใบใหม่ก็ออกมาเห็นแบบสวยๆเลย เดี๋ยวรอมันแข็งแรงหน่อยแล้วก็จะทิ้งอะไรนะครับ มีบางก็โรยปูนขาวไปรอบๆไปด้วยนะครับเพื่อที่ป้องกันเชื้อรา ส่วนตอนนี้นะครับรับน้ำเยอะเหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ฟอร์มก็สวยเริ่มแตกใบใหม่มาอีกแล้ว เห็นกับใบเขียวๆมาเห็นแล้วครับผมท่านผู้ชม ถัดมาใกล้ๆก็เป็นฟิโลก้านส้มนะครับ อันนี้นะครับ ต้นใหญ่ทีเดียว เป็นไซส์บิ๊กใหญ่ทางของทางร้านเลยของทางโรงเรียนบางเลยนะครับ เพิ่งแตกใบอ่อนมานะครับได้อัปเดตไป ยาวประมาณนะครับ เกือบศอกนะครับผมสามสิบ ห้าเซนได้เลยครับประมาณโดยประมาณนะครับสามสิบห้าเซน ใบ สวยนะครับผมนี่บางไม่ได้เช็ดน้ำมันอะไรเลยนะครับเพียงแค่ได้รับน้ำฝนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่า ความสวยงามชื่นฉ่ำเย็นตาขนาดไหนนะ แล้วก็มาดูที่โคนต้นนะครับรากของเขาก็ เดินดีทีเดียวนะครับ นี่มีปุ๋ยแล้วแล้วก็นู่นเพิ่มเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามีรากโผล่มาให้เห็นตรงนู้นนะครับ โดดขึ้นมา ใกล้ๆกันนะครับบาง ก็วางฟิโล ลายเมฆนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับบางสั่งมาแล้วก็เป็นออกในถุงนะครับที่อัปเดตวันก่อน นะครับมีรากใบใบเหลืองให้เห็นบ้าง พอถึงเวลาของเขาก็ต้องเปลี่ยนใบเนาะ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่า รากก็เดินเดินดีเดินดีนะครับนี่คือรากนะครับนี่นี่นี่ รากทางนั้นนี่ก็รากนะรากนะ โผล่มานี่ครับท่านผู้ชม โผล่มาอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวปรับปรุงโรงเรือนนะครับปรับปรุงโรงเรือนเดี๋ยวบางก็จะย้ายเป็นกิจลักษณะเลย ใกล้ๆกันก็มีฟิโล ลายเมฆนะครับ ใกล้ๆฟิโลลายเมฆนะครับมีฟิโลใบเงินนะครับผมท่านผู้ชมใบเงิน ท่านผู้ชมเห็นไหม สำหรับต้นนี้ก็ ไม่กระทบกระทั่งนะครับเพราะว่าอยู่ใต้หลังคานะฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ารากของเขาก็ เดินดีทีเดียวนะครับทะลุออกมาใต้ก้นกระถางแล้ว เดี๋ยวไว้บางอัปเดตนะครับลงที่ว่าเกาะเสาเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวบางจะให้ดูกันว่ามันจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเรามาดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น โบโบโคดนะครับโบโคดชอบแดดไม่ชอบน้ำนะครับมันก็วางใกล้ๆกันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็ที่ว่าวางโดนแดดโดนน้ำเยอะเกินไปมันก็แบบมียอดหักบ้าง อันนี้ก็แบบบอนเชลฮะบอนเชล เห็นไหมแตกยอดออกมาสวยเลยครับท่านผู้ชม เออ ส่วนนี้ก็ท่านผู้ชมเป็นฟิโลใบมะละกอฮะ ฟิโลใบมะละกอ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าฟิโลผักชีนะครับแต่บางคิดว่าต้นนี้จะเป็นฟิโลใบมะละกอมากกว่านะครับผม อันนี้บางได้มาจากร้านเหมือนกันนะครับ ไปเก็บมาได้ฮะส่วน ใกล้ๆกันก็ ท่านผู้ชมเห็นไหม เบอร์กินนะครับตอนนั้นราคาสูงมากตอนนี้ราคาตกลงแล้วนะ เก็บสะสมไว้ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องราคาแพงเกินไปนะครับ เดี๋ยวบางแจ้งให้ดูข้างล่างนะครับ ไอ้นี่นะครับเป็นเป็นฟิโลนะครับใบมะละกอที่บางเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับอ่าท่านผู้ชม เจอนะครับเจอตัวร้ายครับเจอผู้ก่อการร้ายท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับเจอแล้วเนี่ยเอาออกไปเลยครับท่านผู้ชมดีนะครับ ยังไม่กินต้น ผู้ก่อการร้าย ท่านผู้ชมเห็นไหมว่า กินแก่งเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะออกมาตอนชื้นๆฝนตกๆเนี่ยต้องขยันนะครับต้องขยันออกมาดู เดี๋ยวมีวิธีกำจัดนะครับ เจอใกล้ๆกันสองตัวนะฮะ บังไม่ได้ทำลายนะบังฟางทิ้งออกไปข้างนอก โอเคครับ ผ่านไปนะ เดี๋ยวก็มาเคลียร์กันว่าวิธีการทำจัดมันยังไงนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นกล้วยไม้ป่าครับ กล้วยไม้ป่า ท่านผู้ชมครับก็หลังนี้ก็มีพวกเอื้องนะฮะ เอื้องไม้ด่างบางวางไว้ที่สูงเลยเพราะว่าวางไว้ต่ำไม่ได้ โดนกัดหมด ท่านผู้ชมครับแล้วก็มาดูใกล้ๆกันก็ รวมหลายอย่างเลยครับตรงนี้นะครับ รวมผสมผสานอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย มีทั้งไทรใบสักนะครับท่านผู้ชม ไทรใบสักก็มีแบบโดนน้ำเยอะก็เหลืองๆบ้างฮะ มีใบเหลืองให้เห็นบ้าง นี่บังเก็บไว้ดูสถานการณ์ของเขานะครับ นี่ไหมเห็นไหมเหลือง ต้องทำใจฮะ เดี๋ยวไว้ให้บังกลับเปลี่ยนปรับปรุงโรงเรือนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตดูว่าวาง วางโซนไหนอะไรยังไงนะครับ มีลูกค้าส่งข้อความเข้ามาถามนะครับต้นมอนสเตอร่ามีไหมมีนะครับแต่ต้นนี้มันมีปัญหาคือรับฝนน้ำฝนเยอะเกินไป บางยังไม่ได้ปล่อยนะฮะ เอ้เมื่อกี้เจอตัวแม่นะครับตัวนี้ตัวตัวลูกนะครับคุณผู้ชม มันก็ใช้วิธีการกว้างไปข้างนอกครับ ท่านผู้ชมครับ ใกล้ๆก็มีฟิโลพอกเอ้ยมอนเตล่าพอกขอน นี่บางจำชื่อไม่ได้นะว่าชื่ออะไร มีน้ำเก็บอยู่ที่ต้นใบได้ ล้างมือได้ คล้ายๆบอลครับ แล้วก็มาดูตัวท็อปของทางร้านกันนะครับ ที่บางเก็บสะสมนะครับ ตอนแรกกะจะว่าขายใบตอนนี้ขายต้นกล้าเลยครับตอนนี้บาง พื้นที่วางไม่พอแล้ว นี่ครับผมท่านผู้ชม ต้นกล้ามอนสเตอร่านะครับผมถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับทักเข้ามาในเพจได้นะครับเดี๋ยวบางจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับ วันนั้นที่บางบอกว่าบางเอาออกจากถุงแล้วก็มีปัญหาเรื่อง ครับเรื่องที่ว่า ยอดหักนะครับแล้วก็มัน แตกใบใหม่ออกมาเห็นแล้วนะฮะ ท่านผู้ชม ใบใหม่เห็นแล้ว ยอดเก่าของเขาเมื่อกี้ที่ขยี้อยู่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า จากการเพาะเมล็ดเนี่ยมันถือว่าโอเคเลยครับหนึ่งร้อยเม็ดหนึ่งร้อยเมล็ดเนี่ยครับให้เก้าสิบ ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับผมเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าโอนะครับ ก็ได้รับน้ำเยอะไหมตรงนี้ผมบางก็ใช้หลังคาแบบกั้นไว้นะครับเพราะกั้นน้ำไม่โดนน้ำเยอะ ส่วนหลังคาที่บางใช้นะครับเป็นสแลนนะครับพรางแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้ๆกันก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมต้นมันเตล่า แต่ว่าที่ต้นมีปัญหาก็คือต้นโตครับผมรับน้ำเยอะเกินไปก็ ใบขอบใบเหลืองนะครับขอบใบเหลืองมีรอยจุดจุดจุด นะครับผม เนี่ย มันจะเกิดเชื้อราจากทางใบได้ครับ วิธีการแก้ก็ต้องหยุดให้น้ำแล้วก็วาง แดดรำไรนะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งให้ปุ๋ยก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะน็อกได้ ท่านผู้ชมครับหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเป็นระยะระยะนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น ต้นไม้ ในโรงเรือนของบางนะครับ ที่ว่า บางมีอยู่นะครับ ที่ว่าเก็บสะสมเอาไว้ แล้วก็ที่บางขายหลักๆก็คือมอนสเตอร่านะครับผมแล้วก็ฟิโลก้านส้มเนี่ยครับ บางรับมาจากโรงเรียนนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ สนใจอะไรยังไงนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยมาสอบถามอะไรกันได้นะครับ ผมบางยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการอัปเดตนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวบังก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สวัสดีครับ